แพ็กเกจสวยงามนะครับสำหรับ ฮันเลต นะครับ ไพเปอร์ที่เราชอบกินชอบดื่มกันนะครับก็เป็นเหล้า ที่คนทั่วไปนะครับ ดื่มกันเพราะราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ สวยงามตลาดเหล้าบ้านเรานะครับก็ ปีหนึ่งก็มีมูลค่า มหาศาลนะครับ เป็นเงินจำนวนมหาศาลนะครับตลาดเหล้าตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับก็มีเจ้าใหญ่ๆนะครับ ไม่กี่เจ้าในเมืองไทยแล้ว ก็จะมีนะครับสินค้าที่นำเข้าจาก ต่างประเทศก็เยอะนะครับนี่ก็ นะครับพอดี ไปเดินห้างสรรพสินค้ามานะครับก็เลยหยิบมือไวไปหน่อยหยิบติดไม้ติดมือมานะครับ ก็2แบรนด์2ยี่ห้อนะครับก็เลย มาถ่ายคลิป เล่นๆให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับ ก็ เครื่องดื่มพวกนี้ก็ เหมาะสำหรับนะครับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับและผู้ ที่ นะครับ มีวุฒิภาวะ แล้วนะครับ ก็การดื่มแอลกอฮอล์ สำหรับการสังสรรค์ก็เป็นเรื่อง ที่ดีนะครับแต่ว่าการดื่มเราก็ต้องควบคุมตัวเอง ให้ได้นะครับแล้วก็ดื่มแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ ก็นี่ก็ แอดมินก็หยิบมานะครับก็เป็น2แบรนด์นะครับอีกแบรนด์หนึ่งยังไม่ได้ถ่าย ไปให้ดูนะครับก็หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ ก็ถ่ายมาให้ชมกันเล่นๆนะครับ ก็ขนาด500นะครับมิลลิลิตร แอลกอฮอล์ก็40นะครับขนาด40นะครับ ก็เขาบอกจากสกอตแลนด์นะฮันเลตนะที่เราผมว่าทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้วดื่มกันสำหรับใครที่ดื่มอยู่แล้วนะครับ ก็ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเหล้า standard นะ อีกแบรนด์หนึ่งที่ นอกจากในเครือ เหล้าไทยแล้วก็จะเป็น แบรนด์นี้ก็จะคนเขาจะดื่มกันเยอะนะครับเพราะดื่มง่าย นะครับดื่มง่ายแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง นะครับ ตามท้องตลาดส่วนใหญ่ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็ แพ็กเกจสวยงามนะครับเห็นแล้วก็ มือไวหยิบติดไม้ติดมือมาก็มาถ่าย เล่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับขนาด500มิลลิลิตร แล้วก็มีของชีวัตนะครับที่ยังไม่ได้มาถ่ายให้ชมนะครับก็เป็นขนาด 500 มิลลิลิตรเหมือนกันนะครับ แต่หมัก 12 ปีนะครับ เหล้าพวกวิสกี้ก็จะขึ้นอยู่กับอายุของการหมักนะครับก็จะมี 12 ปี 10 ปี 18 ปี 20 ปี 25 ปี 30 ปีนะครับ ปียิ่งแพง ปียิ่งนานนะครับ ยิ่งหมักนานราคาก็ยิ่งแพงนะครับ ส่วนเหล้าที่เราดื่มกันประจำนะครับ ในราคาหลักไม่กี่ร้อยบาทนี่ ก็ไม่ได้ใช้กระบวนการหมักที่ซับซ้อนหรือว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ก็ตามราคานะครับ แล้วสำหรับใครที่ชอบดื่มก็ นะครับ ดื่มแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าขับขี่ ยานพาหนะนะครับ ก็ดื่มในที่บ้าน แล้วก็ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ แล้วก็พยายามครองสติ อันนี้ก็รีวิวให้ชมเล่นๆนะครับ พอดีเดินทางไปนู่นไปนี่มาบ่อย ครับไปเดินห้างมาก็เห็นแล้วก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อย ได้ดื่มแบรนด์นี้นานแล้วนะครับ แล้วก็แพ็กเกจเขาก็เปลี่ยนไปเยอะ นะครับ ก็เลยมารีวิวให้ชมเล่นๆสำหรับ Hundred Pipers นะครับ ก็น่าจะมาจากสกอตแลนด์นะที่เรารู้กันนะครับ ก็ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวเล่นๆนะครับ แล้วก็ดื่มกันอย่างมีสติแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่ติดตาม นะครับ